ค่ำคืนนี้มาลองเกมใหม่กัน เกมใหม่สำหรับผมแต่คงไม่ใหม่สำหรับคนอื่นนะฮะ ไปทดสอบกันเลยดีกว่า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ เกมอะไรครับพี่ เกมนี้ชื่อว่า Play Underground Underground ใช่ปะใช่ เฮ้ยมันเก็บปืนยังไงวะ นี่ผมไม่เคยเล่นเลยนะเกมเนี้ย อยากลงแล้วว่าลงไงอะ กดอะไรลงอะกูจะไปสุดเกาะแล้วเพื่อน อ้าว แม่งโดดแล้ว นี่กูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหสภาพนี้ลงคนเดียวแน่เลยฮะดูดิ เมืองที่เราลงอะแล้วกับเมืองข้างบนอะ เมืองนี้มันไม่น่าใช่เมืองที่จะมีคนลงแน่นอนอะรู้เลยอะ เฮ้ยมีเสียงปืนว่ะ นี่อะไรอะ อะไรบ้างวะเนี่ย เราเอ้ยมีใครเล่นเกมนี้เป็นบ้างอะสอนอะไรดิ ปืนพกเหรอ กางเกงไว้ทำอะไรอะ
หมวกอะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยอันนี้หมวก นี่กูเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยเฮ้ยปืนอะไรวะโคตรเท่เลยวะ เย็ด เสื้อวะ เฮ้ยหมอกบีบมาโซเราว่ะ อันนี้คือเราใช่ปะใช่แล้วนี่คือวงบีบใช่ปะก็คือเรารอดใช่ปะเราอยู่ตรงนี้ถูกปะครับนี่อะไรน้ำเหรอ คืออะไร energy drink แดกนี่ เพิ่มอะไรอ่ะ อ๋อเพิ่มหลอด เฮ้ยรถใช่ปะ ไอ้เชี่ยเอ้ย มันใช่รถปะวะ
อย่าออกจากวงกลมมัน
โอ้โหเอาจากวงกลมเลยเรายังอยู่ในวงกลมเลยเฮ้ยมีเคจำด้วย เฮ้ย อ้าว ก็มันมีแต่ปืนพกไอ้บอสไอ้กูทำไงวะ เชี่ยเอ้ยเกมอะไรวะเนี่ย แล้วมึงเอาปืนกันมายังไงวะ มันหยิบปืนกันมายังไงอะผมอยากเอาปืนมายิงมั้งอะ ไหนอะปืน อ้าว เดี๋ยวขอมองหน้าคนข้างในก่อน เย็ดเค เต็มเลยสัตว์ ลงเลยดีกว่า ไปจัดไปอย่าให้เสีย โอ้ก้มลงมาแล้วดิ่งมาสุธา โอ้โหกระตกกระตกกระตก เฮ้ยมีคนลง เชี่ยเอ้ย fuck you ปืนอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันอยู่ในนี้ เฮ้ยหรือมันอยู่ไหนวะเหี้ย ลืมไอ้สัตว์เอ้ย ต่างถิ่นแล้วกูมันอยู่ในนั้นครับมันอยู่ในเอ้ย เชี่ยมันมีปืนกล เฮ้ย โอ้โห วันคิวเว้ย เราอยู่ในโซนที่ไม่รอดครับเราต้องวิ่ง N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  E ก็ได้ ผมต้องไปทำอะไรเนี่ย เฮ้ยได้แล้ว นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ What the fuck สีแดงคือระเบิดลงให้หลบในบ้านหมอกดูเวลาข้างหลังแผนที่ อ๋อ ตอนแรกช้าตอนหลังจะไวขึ้นโอเคครับรับทราบ โห เฮ้ยจะตาย What the fuck ปั๊มยา โอ้ เอาเว้ย คิวที่สองว่ะ <laughs> ไอ้เชี่ยผมรอดได้ไงวะ มีคนขับรถมาจอดวะ เฮ้ย <laughs> ตายไปดิหนุ่ม หุย airdrop ใช่ปะอันนี้คือ airdrop ใช่ปะ เฮ้ยมีคนกำลังวิ่งไปเก็บ เดี๋ยวเรารอสอยดัก เฮ้ยอุ้ยนั่น เฮ้ยมันโดนยิง เฮ้ย Come on bitch ผมเอาปะผมเอาปะทุกคนผมเอาปะ ได้อยู่วะได้อยู่วะ เชี่ยหมอกบีบ โอ้ fuck Holy shit หมอกบีบโอ้ วิ่ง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 วู้รอดไหม เฮ้ยมีคน เสียงไม่อยู่บนหัวผมอะ อันนี้จริงจังเลย นี่ เอาว่ะ สเตลคิวว่ะ อู้ เอาหน่อยเว้ย ข้างในเคลียร์ เดี๋ยวผมเช็คขอบนอกก่อน เฮ้ยหมอกบีบให้ตายเถอะ เคลียร์ เฮ้ยเหลือ3คนว่ะเหลือผมกับมันอีก2คน เกมแรกผมมาเนี่ย เดี๋ยวจะ winner แล้วใกล้แล้วทุกคน ต้องใจเย็นนะ เชี่ยหมอกมันบีบไปตรงกลางลานว่ะ อีก20กว่าวิครับ ทำไมผมปั๊มยาไม่ได้แล้วอะครับคือตอนนี้เลือดผมไม่เต็มหลอดอะผมไม่เข้าใจอะใครมีความรู้ช่วยบอกผมทีครับ จากที่ผมเดาเนี่ย2คนนะครับ1คนเนี่ยต้องอยู่ในบ้านหลังเนี้ย 100% แต่อีกคนนึงผมไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ที่ไหน เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ว้าวกูจะได้ไงเนี่ย โคตรมั่วเลย7 คิวเว้ย แล้วไงอ่ะ กูชนะได้ยังไงวะเนี่ย โลกแตกเลย ที่1แล้วเว้ยเกมแรก เฮ้ยเป็นการเปิดประเด็นของวันที่ดีนะ กูโคตรหน้าตายเลยเฮียกูรอดเฉยเลย โอ้ พี่แม่งไม่น่ารอดเลย